ข้อที่ 4 ครูขวัญ ซื้อดินสอ 25 กล่อง ดินสอ 1 กล่องบรรจุ 12 แท่ง นำดินสอทั้งหมดไปแจกนักเรียนคนละ 4 แท่ง ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์นะครับ ก็คือวงเล็บเปิด 25 คูณ 12 วงเล็บปิด หารด้วย 4 เท่ากับเท่าไหร่ จากข้อมูล ครูขวัญจะแจกดินสอให้นักเรียนได้กี่คน เอาวิธีคิด เห็นไหมนี่ อันดับแรกก็คือนำมาคูณกันซะก่อน ครูขวัญซื้อ 25 กล่องกล่องละ 12 ก็คือ มันจะมีกี่แท่งก็คือเอามาคูณกันซะก่อน เราจะได้ดินสอกี่แท่ง 25 คูณ 12หลักการคูณตั้งหลักให้ตรง หลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย2คูณ5เป็น10ใส่0ทด1 2คูณ2เป็น4บวกให้1เป็น5 1คูณ5ได้5 1คูณ2ได้2เอาบวกกันลงมา0มีแต่บวกดึงลงมา5บวก5เป็น10ใส่0ทด1 2บวกทด1เป็น3เป็น300นะครับ ดินสอมีทั้งหมด300แท่งนำไปแจกให้ นำดินสอทั้งหมดไปแจกให้เรียนคนละ4แท่งคนหนึ่งได้4แท่ง จะได้กี่คนนะครับ คนหนึ่ง4แท่งนะครับก็นำมาหาร เสร็จแล้วนำมาหารนะครับ เอาที่กันหารนะครับเห็นไหมนี่300หารด้วย4 4หาร3ไม่ได้นะเลื่อนมาเป็น30 4อะไรได้30 4 7 28 28นะครับ0ลบ8ไม่ได้ยืมจาก3มาเป็น10 10ลบ8เหลือ2 3ไปแล้ว1เหลือ2นะครับ เหลือ2ทำยังไง มี0ดึง0มาเพิ่มเป็น20 4อะไร20 4คูณ5เป็น20ลบกันเหลือ0นะตอบ75นะครับข้อนี้ ตอบ75ต่อไป ข้อที่5ชาวสวนเก็บมะพร้าวได้ 1,745 ผล ส่งให้ร้านค้า 653 ผล ที่เหลือ ขายให้ลุงแดงราคาผลละ7 บาท ประโยคสัญลักษณ์นะครับวงเล็บเปิด 1,745 ลบด้วย 653 วงเล็บปิดคูณด้วย 7 เท่ากับเท่าไหร่ จากข้อมูลชาวสวนขายมะพร้าวให้ลุงแดงได้เงินกี่บาท ขั้นตอนแรกก็ 1,715 ลบด้วย 653 นะครับ ลบกันเสร็จได้ 1,092 บาท 1,092 1,092 มาคูณด้วย 7 ละขายไป ขายเงินราคาผลละ 7 บาท ผลละ 7 บาททั้งหมดกี่ผลมี 1,092 ผล ผลละ 7 บาท คูณด้วย 7 นะครับ จะได้ 7,644 นะครับ จะได้ข้อที่ 2 นะครับ อันนี้วิธีการคิด ดูข้อ 5 นะครับ หยุดดูนิดหนึ่ง อันนี้ข้อ 4